สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็มีกิจกรรม rerun มาใหม่นะครับ นั่นคือ summer รอบแรกนั่นเอง แล้วก็มีตู้กาชา rerun ด้วย นั่นคือตู้กาชาของ ฮิโอริและก็ฮินะ summer rerun มานะครับผม <sighs> ก็มีท่านผู้ชมหลายคนบอกผมนะครับว่าพี่ครับเก็บเพชรเถอะ เก็บเพชรไว้นะครับ ไว้เปิดตู้หน้า เพราะว่ามันจะคุ้มกว่านี้เยอะ เก็บเพชรไว้ไม่งั้นจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะ หลังจากนั้นคือ แต่ <sighs> ผมบอกเลยนะว่าการเก็บเพชรเนี่ยมันอยู่กับตัวมันอยู่กับตัวมันไม่ได้จริงๆอ่ะ คือตัวละครที่ผมอยากเปิดมันก็อยากเปิดอะแหละมันจะให้เก็บเพชรยังไงวะกูถามจริง ผมก็จะมาเปิดฮินะกันก่อนนะครับผมแล้วก็อีโอรีก็ค่อยเปิดทีหลังเนาะเพราะว่าผมอยากได้ฮินะมากๆเลยนะครับในตอนนี้ <sighs> รอบก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเปิดไปหลายโลมากแล้วก็ไม่ได้นะครับผมแต่ดูซิว่ารอบนี้เนี่ยจะได้หรือเปล่านะแต่ผมก็ไม่มีเพชรมากพอที่จะเปิดถึงการันตีนะครับ ดังนั้นเราก็มาภาวนากันเถอะนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะไม่เกลือนะครับผม ไป multi แรกเนาะ ลุย กูขอเลยได้ไหมวะ โอ้เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ผมว่าอยากได้มันก็อยากได้แหละจะเก็บเพชรยังไงวะกูถามจริงกูเก็บไม่ได้ไง ผมจะให้ผมเก็บเพชรยังไงอะมันเก็บไม่อยู่แล้วอะ โอ้โห
給食部の風花です。少女を美しくするの。
ไอความอวยเนี่ยแม่งคือแบบแม่งมาก่อนเสมอเลยนะ
説明や解説。浦和花子です。小さいからって飲めない。ご主人様と一緒に。小さいからって飲めない。
หลังจากนี้ เก็บเพชรมันจะเก็บไหวปะวะผมว่าไม่น่าไหววะท่านผู้ชม เพราะว่าหลายตู้นะหลายตู้เลยนะครับผมก็มีตัวละครที่ผมอยากได้
これからよろしくお願いしますね。
ดังนั้น ก็มาภาวนานะครับผมว่าผมจะได้เธอมานะกับฮีนา summer
はいはい、そうですよ。
ภาวนาแหละภาวนาได้แต่ภาวนานะตอนนี้ ขอร้องนะ ออกให้หน่อย ได้โปรดละ ม่วงหน่อยดิอาโรน่า โอ้โห
ってないから。
โอ้ยเราผมต้องมาทรมานอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยไอเกมกาชาพวกนี้แม่ง
本の中の物語。
ชอบทำให้ผมแบบทรมานอะ
説明や解説が必要。浦和花子です。
ท่านผู้ชมช่วยผมด้วย ผมไม่สามารถเก็บเพชรได้อีกต่อไปแล้ว
条件はクリアされました。
ทำยังไงมันก็เก็บไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆนะรู้ไหม
絆と
มันยากนะเว้ย
証明することになるでしょう。
ปกติที่3นะฮินะ โอ้ เรียบร้อย รู้เรื่องนะครับว่าแม่งจะเป็นแฟ้มฟ้าตลอดกาล ไม่มีเฟกเอาท์ด้วยนะ โอ้โห
ゲヘナ学園。ご主人様と一緒に。
เครียด
怪我をされた方はいらっしゃい。自警団任務の延長ですね。本の中の物語の。
หลังจากรีรันครั้งนี้เสร็จปุ๊บก็จะไม่มีอีกแล้วนะ มันจะไม่มีมาโผล่อีกแล้วนะ รู้ไหม คือ ถ้ามีนี่คือปาฏิหาริย์แล้วแหละ
これ
แต่ผมว่าไม่น่ามีรีรันแล้วแหละ หลังจากนี้นะ
します、先生。
โอ้ยขอได้ไหมวะ ขอร้องหลายทีนะ please yes ใช่เหอะนะ จริงๆ ฮินะนะ ฮินะ นะ ตัวสุดท้าย โอ้โห เอาตัสตัวสุดท้ายคุณลุ้นเลยเหรอ
本の中の物語のよう。ミレニアム学
นะหมูอาคาย
ご主人様と一緒に。
เลิกเกลือให้ผมได้แล้ว ขอผมสักตัวหนึ่งเถอะ จริงๆ ผมไม่อยากเกลืออีกต่อไปแล้วนะบูอาคายผมขอร้องจากใจคุณจริงๆ ฟังคำพูดของผมหน่อย ผมขอฮีนะ summer จริงๆ ขอร้องล่ะนะ บูอาคายอย่าทำให้ผมผิดหวังเลย มา
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
私を呼んだのは先生か。チェリノ会長からの指示書は持っているな。
มารีนะ โอ้ย แทง ตัวแทงดีมาก แต่ ไม่ ทำไมวะ โอ้ย ชีวิตกูเจอแต่อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมสงสัยว่าผมคงจะเกลือไปตลอดชีวิตจริงๆแหละ แม่งเอ้ยเปิดอะไรมันก็เปิดไม่ขึ้นเลย จะให้ลอกการตีทุกคลิปมันก็ไม่ใช่เรื่องไหม เข้าใจปะ โดยเฉพาะวาคาโมเนี่ย วาคาโมแม่งลอกกูทั้งสองตัวนะ ทั้งตู้ตัวละครปกติแล้วก็ตู้ summer เนี่ย มึงแบบตัวดีเลยเนี่ย วาคาโมเนี่ย โอ้ยโอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ